กราบเรียนท่านประธาน สภาปฏิรูปแห่งชาติที่เคารพท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับขออนุญาตเสริมบางประเด็นเพื่อให้เห็นภาพที่ครบถ้วน ในอีกสองส่วนของ หมวดนี้นะครับในเวลาไม่เกินสักห้านาทีในประการแรกเสริมจากที่ท่านอาจารย์นครินทร์ได้พูดว่า แนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐเป็นเจตจำนงในการตรากฎหมายการกำหนดนโยบายบริหารราชการแผ่นดินหลายท่านคงมีคำถามต่อในใจว่าแล้วสิ่งที่เขียนนี้จะนำไปสู่การปฏิบัติอย่างไร สิ่งที่ทางกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพยายามตอบโจทย์ในตรงนี้ก็จะปรากฏอยู่ในมาตราในหมวดถัดไปนะครับคือมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก็เป็นแนวปฏิบัติเดิมที่เคยมีอยู่แต่ได้ถูกโยกไปอีกหนึ่งหมวดก็คือกำหนดให้การแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของคณะรัฐมนตรีเพื่อการบริหารราชการแผ่นดินนั้นต้องยึดถือตามแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะวางกรอบนะครับต่อเนื่องคำอธิบายส่วนในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าได้เพิ่มความชัดเจนมากขึ้นว่าการบริหารราชการแผ่นดินต้องเป็นไปตามนโยบายที่แถลงไว้ มีความรับผิดชอบร่วมกันต่อรัฐสภาในนโยบายของคณะรัฐมนตรีตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เสริมเพื่อให้เกิด ความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนั้น รัฐบาลมีการดำเนินการแต่ว่าไม่ได้มีความเข้มงวดดังทางแนวทางที่ทางอาจารย์นครินทร์ได้อธิบายไว้ อย่างไรก็ตาม ความเห็นในส่วนนี้ได้พยายามที่จะทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นถ้าท่านอ่านในมาตราหนึ่งร้อยสองประกอบ ในมาตราหนึ่งร้อยสองที่กำหนดข้อผูกพันเกี่ยวกับการนำเอาข้อบัญญัติต่างๆในรัฐธรรมนูญไปดำเนินการแล้วมีสภาพความรับผิดชอบพอสมควรตรงนี้เพื่อนำเรียนให้ท่านสมาชิกได้เห็นความครบถ้วน ของมาตราในหมวดต่างๆที่ผูกโยงกันไว้นะครับตั้งแต่ในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าและมาตราหนึ่งร้อยสองในรัฐธรรมนูญ ในประการที่สองที่อยากเรียนเพิ่มเติมเพื่อให้ท่านเห็นภาพได้ครบถ้วนซึ่งท่านสมาชิกได้ ได้มีการอภิปรายภาพตรงนี้พอสมควรแล้วคือการที่เรามอง พิจารณาแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐต้องมองเชื่อมโยงกับในหมวดของสิทธิเสรีภาพและบางส่วนเป็นส่วนที่อยู่ในหมวดปฏิรูปในหลายประเด็นที่มีการหยิบยกขึ้นมาบางส่วนไม่ได้อยู่ในแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐแต่ได้ปรากฏอยู่ในหมวดของปฏิรูปอย่างไรก็ตามสภาพการบังคับสถานะของการอยู่ในแต่ละหมวดก็มีความต่างกันเพราะฉะนั้นประเด็นที่ท่านจะได้กรุณานำเสนอว่า นโยบายในส่วนใดควรจะอยู่ในหมวดใดระหว่างสิทธิเสรีภาพแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐและปฏิรูปนั้นก็เป็นข้อพิจารณาที่อยากจะฝากเรียนไว้ในณโอกาสนี้นะครับเผื่อท่านจะได้ช่วยกรุณาให้ความเห็นเพิ่มเติม ในส่วน สุดท้ายที่อยากจะเรียนเสริมในเชิงเนื้อหาก็จะมีประเด็นเดียวครับในฐานะที่ช่วยดูในส่วนของนโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งจะปรากฏอยู่ในนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐมาตรา เก้าสิบสอง นะครับ อยากเรียนเพียงแค่ว่าเจตนารมณ์ เรื่องของการกำหนดเรื่องสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติก็ดีไม่ว่าจะอยู่ในหมวดสิทธิหมวดนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐและหมวดปฏิรูปเจตนารมณ์เพื่อที่ต้องการให้นับแต่นี้ไปการดูแลจัดการสิ่งแวดล้อมการกำหนดนโยบายการพัฒนาด้านต่างๆจะให้ดำเนินการควบคู่ไป ไม่เกิดความขัดแย้งเกิดปัญหาเหมือนกับดังเช่นที่ปรากฏอยู่ในอดีตและยังปรากฏอยู่ในวันนี้นะครับในหลายพื้นที่จังหวัดที่มีการประท้วงขัดแย้งกันอยู่ระหว่างความต้องการพัฒนากับการดูแลสิ่งแวดล้อมการดูแลสิทธิชุมชนการดูแลเรื่องสุขภาพพยายามที่จะออกแบบกลไกใหม่ๆเพื่อให้การพัฒนาประเทศเดินไปได้ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นลักษณะการพัฒนาที่ยั่งยืน นำเรียนเสริมตรงนี้ในส่วนสุดท้ายก็คือ ตัวอย่างของการกำหนดไว้สิ่งที่เรียกว่าการประเมินสิ่งแวดล้อมในระดับยุทธศาสตร์ในมาตรา หกสิบสี่ ที่มีการกล่าวถึงนะครับ คำนี้อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าดูเรื่องสิ่งแวดล้อมเจตนารมณ์คือการประเมิน ดูการพัฒนาที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นเป็นการดูทั้งมิติสิ่งแวดล้อม สังคมเศรษฐกิจและวัฒนธรรมควบคู่กันไปเพื่อตอบเจตนารมณ์ดังที่ได้กล่าวถึงนะครับว่าไม่ต้องการให้ประเทศชาติติดชะงักอยู่ระหว่างความต้องการพัฒนาในมิติต่างๆกับการดูแลรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมสุขภาพและสิทธิชุมชนตรงนี้เป็นส่วนที่อยากจะเรียนอธิบายในมาตรา เก้าสิบสอง เป็นการเฉพาะส่วนมาตราอื่นๆนั้นที่เป็นจุดเน้นและมีการขยายเพิ่มเติมในบางส่วนนั้นอาจจะขออนุญาตท่านประธานได้ เชิญท่านกรรมาธิการ ถวิลวดีนะครับโดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของการจัดสรรงบประมาณที่คำนึงถึงความเสมอภาคทางเพศครับขอบคุณครับ